ดูบอดี้ภายนอกครับ ล้อแม็กขอบ 15 ยางสวยนะครับ จะได้อีกยาวนะครับ นี่ครับภายในนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ มีเก็บงานก็คือโช้คหน้าซ้ายนะครับ โช้คหน้าซ้าย รถใช้งาน2ระบบนะครับ แก๊สน้ำมันนะครับ ภาษีขาดเดือนนะครับพฤษภา นี่ครับโช้คหน้าซ้ายนะฮะต้องอัดน้ำมันนะครับสีสวยนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูห้องเครื่องกัน ติดเครื่องกัน นี่ครับเกียร์ธรรมดานะครับ แอร์เย็นนะครับ ครับรถไม่ขี้เหร่นะครับ ขี่ไปไม่อายใครนะครับดีกว่าขับเวฟนะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ แบตใหม่นะครับนี่แถมเชือกรัดให้ไปด้วยนะฮะ แบตใหม่ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ สะอาด กันแดดกันฝนแอร์เย็นนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ